ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับที่นี่ทำนาข้าวเรียกได้ว่า มีเป็นแบบ ประมาณสักยี่สิบไร่ได้นะ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของช้างสยามเดี๋ยวเราไปคุยกับคนที่ใช้ช้างสยามกันครับ
ชาวพุทธบัวทอง หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ แปด ตำบลวังอินทก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก
เมื่อก่อนนี้มันเป็นยังไงหลังใช้กับก่อนใช้มันแตกต่างกันไหม
ก็มันแตกต่างครับ เพราะว่าต้นมันแข็งครับ
ครับสูงกว่าเดิมไหมสูงกว่าปกติไหมปกติ
ก็สูงอยู่ครับ สูงกว่าปกติครับ
อืม
แต่จริงๆว่าต้นมันจะต่ำประมาณต้นมันจะแค่นี้อันนี้ต้นมันยาว
ครับ อ๋อ ยาวปกติมันหมายความว่าถ้าต้นมันแข็งแรง ผลผลิตมันก็จะได้ได้ดีกว่าปกติเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ช้างสยามใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้อะไรอยู่ครับพี่
ก็ใช้ยาธรรมดา
ใช้ทั่วไป
ทั่วไปครับ
ทำไมถึงมาลองใช้ช้างสยามอะพี่
ก็ดูในทีวีครับ ก็เลยอยากลองมาดูครับ
ไงบ้างครับ
ก็เขียวดีแล้วก็ต้นแข็งแรงครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเองเหรอ
ครับ
แล้วใช้ไปเยอะไหมครับ
ใช้ไปแค่กระปุกเดียวครับ
กระปุกเดียว
ครับ
กระปุกเดียวยี่สิบไร่เหรอ
ครับใช้โดรนครับ
ใช่ไง เฮดโดนใช่ไหมได้ยี่ได้ยี่สิบไร่เลย
ครับ
พอฉีดไปนานไหมกว่ามันจะเห็นผล
ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เหรอครับ
ครับ
ใบมันเป็นยังไงครับ
ก็เขียวแล้วก็มันใบตั้ง
มันแตกต่างจากเมื่อก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้
แล้วก็ต้นแข็งด้วยครับ
ต้นอ๋อ
เพราะเดินนี้รู้เลยครับ เพราะว่ามันต้นนี้มันแข็ง
มันแตกต่างจากจากที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนที่ได้ลองใช้เขาก็จะรู้เองครับ ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง ก็อย่างที่พี่เชาบอกล่ะครับ แปลงนาข้าวของแกต้นแข็งแรง ตั้งสูงตรง ก็คงเถียงไม่ได้ล่ะครับ เพราะภาพข้างหน้ามันฟ้องให้เห็นสักขนาดนี้
อายุข้าวตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบกว่าวันครับ
ถ้าพูดถึงรอบที่แล้วที่ยังไม่ได้ใช้ช้างสยามนะ
ครับ
เป็นอย่างนี้ไหมอายุข้าวเท่ากันสี่สิบ สี่สิบกว่าวันอย่างเงี้ย
ก็ไม่ถึงขนาดนี้ครับ
มัน ไม่มันไม่ถึงขนาดนี้
ครับ
แล้วจากที่เราทำนาข้าวมา ถ้าต้นขนาดเนี้ยคิดว่ามันจะออกมาได้ดีไหมผลผลิต
ผมก็คิดว่าน่าจะออกจะดีครับ
ใช่ไหม
ครับ เพราะต้นมันแข็งแรง
เพราะว่า
ต้นมันใหญ่เลย
อ๋อต้น ต้นมันแข็งแรงแล้วพวกเรื่องมะลงแมลงอะไร
ครับ แมลงก็ไม่ค่อยมีกวนครับ
เหรอ พี่ใช้หลายตัวไหม
ก็
ก่อนหน้านี้ก่อนที่ไม่ได้ใช้ช้างสยามอ่ะก่อนที่ยังไม่ไม่เจอเนี่ย
ใช้เยอะอยู่ครับ
ใช้หลายตัวเลยแต่เวลาใช้ช้างสยามมีมีตัวอื่นผสมไหมใช้น้อยลงไหม
ก็ น้อยลงครับ
นะครับมันลดปุ๋ยไหม
ก็ปุ๋ยนี้ก็ลดอยู่ครับ
ปกติใช้กี่กระสอบอะพี่ยี่สิบไร่เนี่ย
กับไร่ละลูกครับที
ไร่ละลูกก็ยี่สิบลูกเนาะตีสักประมาณเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะสมมติตีกลมๆลูกละพัน
ครับ
ยี่สิบลูกก็สองหมื่น
ใช่ครับ
ถูกไหมช้างสยามกระปุกเดียวหกร้อย
ใช่ครับ
ยี่สิบไร่เหมือนกัน
ยี่สิบไร่
เอามันต่างกันนะ
ต่างครับ
มันต่างกันนะสองหมื่นกับหกร้อยอ่ะ <laughs> เออ
ต่างกันเยอะด้วยครับ
เห็นอย่างนี้พอใจไหม เห็น
ก็พอใจครับ
เห็นเห็นผลเห็นผลผลิตอย่างนี้กับระยะเวลาแล้วก็กับ ด้วยต้นทุนที่มันต่ำขนาดนี้
เขาประหยัดทุนต้นทุนไป ได้เยอะครับ
แหมมันได้ใจจริงๆครับกับสิ่งที่พี่เชาลงทุนไปนอกจากจะประหยัดเงินแล้วยังประหยัดแรงอีกไหนๆมันจะคุ้มก็ให้มันคุ้มสุดๆไปเลยเพราะช้างสยามเขารู้ใจเกษตรกรเลยจัดหนักให้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ